ครับวันนี้เราก็มาเล่าเรื่องความทุกข์ของเจ้าหนี้กันบ้างนะครับ หลายหลายคนคิดว่าเจ้าหนี้จะไม่มีความทุกข์เลย <laughs> ไม่ใช่นะมีทุกข์นะทุกข์ของเจ้าหนี้ ระยะนี้คือติดตามเก็บหนี้สินยากนะโดยปัญหาเศรษฐกิจนะหลายอย่างนะครับ และยุคสมัยนี้เนี่ยนะลูกหนี้ก็ฉลาดหัวหมอแล้วก็ คนที่เป็นลูกหนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรักษาสัจจะวาจา ต่างจากสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนไม่ต้องเซ็นสัญญากู้ยืมเงินไม่ต้องเซ็นสัญญาอะไรกันเลยนะถึงเวลาก็มาคืนให้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่งั้นนะต่อให้เซ็นสัญญาต่อให้มีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ยังเบี้ยวหนี้ได้นะ หลายท่านคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหนี้แล้วเนี่ยนะ สามารถที่จะ สบายแล้วนะแต่หารู้ไหมนะฮะ ตอนที่เขามาหยิบยืมเงินกันท่านสังเกตไหมว่า ลูกหนี้เนี่ยแทบจะมากราบเท้าเราเลยโหมองเราเป็นกับนางฟ้าเทวดานะ พาเอาเจ้าหนี้เนี่ยเหมือนกับลอยเลยนะฮะตัวลอยเลยนะโหเราเป็นเทวดานางฟ้าของเขานะโอ้สงสารเขาโปรดเขานะ หลายๆท่านเนี่ยนะน่าสงสารนะ ตัวเองก็ไม่ค่อยมีตังค์หรอกนะครับ นะ ก็หาเช้ากินค่ำแต่ว่ามีเงินเก็บสะสมไว้นะเป็นแสนเป็นล้านนะแล้วไอ้พวกนี้นะพวกลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยนะบางทีมันก็รู้นะไอ้ ว่าคนคนนี้มันขี้เหนียวใช่ไหมก็หาวิธีหยิบยืมเงินนะลูกเล่นต่างๆนานาจนใจอ่อนนะ ไอ้ลูกหนี้พวกนี้ก็เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรกันนะครับ คือปกติเขาไม่ค่อยให้ใครยืมนะญาติพี่น้องโอ้โหจะขอยืมเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญนะไม่ให้ใครยืมแต่มาเจอคนนี้เนี่ยให้ยืมเป็นแสนมาล้างมันคนยืมเป็นสิบสิบล้านนะงงเลย เอ๊ะงงยังไง นะให้ยืมยังไงเขาก็บอกว่าเหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเลย ทีนี้เวลาเรายืมเนี่ยเขาเนี่ยโอ้โห ทำเราเหมือนกับเราเป็นเทพธิดานางฟ้าลงมาโปรดเขาเลยนะแต่กลับกันนะเวลาท่านไปทวงเงินคืนนะ โอ้ ลูกหนี้นะ ก็กลายเป็นว่าลูกหนี้เนี่ยเราต้องไปงอนง้อขอคืนเงินจากเขาช่วยคืนเถอะเมตตาเถอะนะกลายเป็นเห็นไหม เรากลายเหมือนกับต้องไปขอทานเขาเลยนะฮะ <laughs> สภาพต่างกันนะ ตอนเข้ามายืมเงินเราเราเป็นนางฟ้าตอนเราไปทวงเงินคืน เราเหมือนขอทานนะ จำไว้นะฮะก็ลูกหนี้ทุกคนก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้หมดนะครับนี่จำไว้ว่ามีเงินให้เก็บไว้ใช้นะครับบางคนเนี่ยน่าสงสารนะครับ นะหาเงิน มาทั้งชีวิตบางทีเป็นเงินหลังเกษียณไงนะครับคือได้บำเหน็จบำนาญมาว่าอากาศจะใช้สบายๆหน่อยได้มา 6-7 ล้านเจอลูกหนี้พวกนี้คือเรียบร้อยเลยนะ จำไว้นะต่อให้มีทรัพย์สิน จำนองค้ำประกันก็ไม่ดีนะเก็บเงินสดไว้ดีที่สุดนะทีนี้ ถ้าหากท่านอดใจไม่ได้นะ อดใจไม่ได้ ก็จะแนะนำให้ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องบ้านเช่าดีกว่านะ บ้านเช่าก็จะโอเคกว่า หรือเป็นรีสอร์ทนะรีสอร์ทเป็นหลังๆอ่ะรีสอร์ทจะคุ้มกว่าบ้านเช่าเป็นหลังๆนะครับนะเพราะรีสอร์ทเนี่ยเก็บเป็นรายวันนะ เราก็ไม่ต้องเหนื่อยมากเหนื่อยแค่ทำความสะอาดนะรับลูกค้าแค่นั้นแหละนะครับ ส่วนบ้านเช่ามันก็ไม่คุ้มทุนนะสมมุติว่าห้องหนึ่งเนี่ย นะใครทำอพาร์ตเมนต์กับบ้านเช่าจะรู้เลยนะครับห้องหนึ่งเดือนหนึ่งเก็บได้ 2-3 พันนะ 4-5 พันอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า รีสอร์ทเนี่ยนะโรงแรมที่พักเป็นรีสอร์ทเนี่ยห้องหนึ่งก็คืนประมาณ300 500นะหรือพันแล้วแต่นะ ถ้าสมมติคนเต็มทุกคืนก็ คืนเป็นหมื่นนะครับนะต่อหลังฉะนั้นความคุ้มทุนมันต่างกันนะ เป็น โรงแรมรีสอร์ทจะคุ้มทุนไวกว่านะครับแล้วก็ห้องไม่ช้ำด้วยนะครับ ทีนี้ ไอ้ลูกหนี้นะ ที่มากู้ยืมเงินเราเนี่ย เราจะทำยังไงเขาเรียกว่าให้ play safe หรือให้ปลอดภัยเนี่ยก็คือ กู้ยืมเงินเนี่ยสมควร จะทำเป็นจำนองไหมจำนองไม่สมควรทำเพราะอะไรฮะ ลูกหนี้เขาสู้เราตายเลยนะจำนองบางทีสู้กัน 10-20 ปีนะกว่าจะยึดทรัพย์บังคับคดีได้กว่าจะ ขายทอดตลาดได้โหเหงื่อตกนะ ไม่ทันการแล้วเผลอๆเจ้าหนี้ตายก่อนนะเราอายุมากฉะนั้นจะแนะนำเจ้าหนี้หลายรายว่า กัดฟันทำเป็นสัญญาขายฝากไปเลยฮะ ขายฝากมีกำหนดก็ ยึดโดย automatic ไม่ต้องไปฟ้องร้องศาลอีกเห็นไหมฮะพอถึงกำหนดเวลา2ปี3ปีนะระยะเวลาตามขายฝากก็โอนเป็นของเราโดย automatic พอครบกำหนดขายฝากถ้าไม่มีการขยายเวลาการไถ่กันเราก็ เอาหลักฐานนะโฉนดที่ดินที่เขามาวางเราไว้เนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนเป็นชื่อเราได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับว่า ตอนเรามีเงินเนี่ยนะเราเหมือนเทวดาหรือนางฟ้าไปโปรดเขา นะเวลาเขามายืมเงินเรานะ แต่กลับกันพอเราไปทวงเงินคืนจากเขาเนี่ยเราเหมือนขอทานนะจำไว้ ท่าน อยากเป็นขอทานหรือไม่ถ้าไม่อยากเป็นขอทานก็ต้องระมัดระวังตัวแต่ไม่ได้ให้แรงน้ำใจนะ กับญาติพี่น้องหรือคนทั้งหลายนะก็ช่วยเหลือเขาไว้ตามสมควรนะครับนะแต่บางครั้งเงินก้อนใหญ่ๆเราเนี่ย นะอย่าไปหวังผลประโยชน์นะหวังรายได้คนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ก็เอาความโลภไปตั้งลูกหนี้บางคนก็มาหาเจ้าหนี้โอ้ไปเถอะครับร้อยละ5ร้อยละ10ร้อยละ20ต่อเดือนเอาไปเลยเนี่ย หวัง เขาเรียกหวัง ผลประโยชน์ตอบแทนหรือไปเล่นแชร์เขา แชร์เนี่ยนะส่วนใหญ่คนโลภเนี่ยหวังดอกเบี้ยสูงเอามือท้ายตายหมดนะครับ นะกลับกันเหมือนกันการลงทุนนะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงหลายๆท่านเนี่ย นะไปลงทุนโดนเขาหลอกเยอะแยะก็อยู่ที่ความโลภฉะนั้น ถ้าเราไม่มีความโลภเราก็จะอยู่แบบปลอดภัยนะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้หน่อยนะการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงๆนะ รวมถึงลูกหนี้ที่มาเสนอ ดอกเบี้ยสูงให้เราให้ระวังไว้ นะ ว่าอนาคตท่านอาจจะเป็นขอทานนะก็ฝากไว้นะครับ